คันนี้นะ
จ้ะ
โอ้ซื้อมาสอมซื้อมาเท่าไรรถคันนี้
ซื้อมาซ่อม ซื้อมา 6,000
ฮะ ฮะ
6,000
ซื้อมา6,000
แมน
ท่านผู้ชมรถคันนี้ซื้อมา6,000ว่าเอาคือคักอยู่
ยังบ่ทันสอบแล้วอยู่
เอาเหรอ อ้าวคือคักอยู่ติก
ค่ะจะได้เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยพี่ตัง
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นรถไฟฟ้าค่ะ
แมนค่ะหมอแบตรถหมอแบต
ร้านเซียนติ๊กเพิ่นกะอยู่อำเภอสามชัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากจะเดินทางมานะคะใช้บริการนะคะร้านเพิ่มทรัพย์เครื่องมือช่างการเกษตร จำหน่ายซ่อมเครื่องมือช่างเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำเครื่องพ่นยา เลื่อยยนต์แบตเตอรี่ ซ่อมรถพร้อมหุ่นท่านผู้ชม หลายอ่านหลายแนวแต่ว่ามื้อนี้เขาเดินทางมาจากอำเภอสมเด็จนะคะ อำเภอสมเด็จนะคะเขาก็เลย อยากจะมาถามแนวทางเหมือนเดิมเพราะว่าวันนั้นได้ไปแล้วเลขสูตร
พี่ตังวันที่เพิ่นนั่น วันที่เพิ่นนั่นมาเอาอันจอมปลวกน่ะพี่ตังได้มาไหม
มา
นั่นแหละ
เอาเหรอ
ฝันวันนั้นแหละ
ฝันว่า
ฝันจนไหลพุ่นนี้
เป็นจังไดฝันจนไหล
ฝันจนไหลจนแฟนเนี่ยปลุกเอา
ฝันเยอะเหรอฝันหลายบ่
ก็บ่ได้ฝันหลายเด้พี่ตังคือ
ค่ะ
ฝันว่ามีงูตัวใหญ่
ค่ะ
ค่ะมีงูตัวใหญ่เท่าเสานี่แหละตัวสีดำเด้
ค่ะ
เพิ่นเลื้อยมาเลื้อยมาแล้วก็ยกคออย่างนี้แหละ แล้วเพิ่นก็แปลงกาย
เลื้อยมาจากทางไหนอะ
เลื้อยอยู่ในป่านั่นแหละ
ข้างหลังที่เรา
ในป่าใช่
ไปหลังบ้านที่เราไปเอาจอมปลวกนั่นบ่
หลังบ้านนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
ที่ไปเอาตัวเลขจอมปลวกนะบ่ติ๊กอุ้ยเบาไปแต่ขนลุกเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็มันก็เป็น บ้านเป็นเฮือนอันนั้นไหมพี่ตังเป็นเฮือนอันเฮือนไม้ไผ่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเฮือนไม้ไผ่แล้วบัดนี้เพิ่นก็มีซาน
ค่ะ
เพิ่นมีซานเฮือนเพิ่นมีซานเฮือนแล้วบัดนี้ เพิ่นก็มีลูกสาวสองคน คุณยายอันที่เราแปลงกายเป็นไอ้งูน่ะที่เพิ่นแปลงกายเป็นคุณยายนั่นใส่ผ้าถุงสีดำ ใส่เสื้อมะฮ่อมสีดำแขนยาว
อืม
ย่างหัวสั่นหัวค้อนมา ย่างมาแล้วก็เฮ็ดปากอย่างนี้
ปากจะคืองู
ใช่แล้วก็บอกโอ้ขนหัวติดลูกแล้วก็บอกว่า
ว่าไปแตะคนลุก บ่
ซอยแน่ซอยแน่ เพิ่นเว้าไทยเด้ช่วยด้วยช่วยด้วยสามเทื่อ ลูกเพิ่นนั่น กะ ที่เหลียวเห็นน่ะและในระยะวางประมาณ30 เมตร
ค่ะ
เพราะเราว่า ระยะห่างน่ะ30 เมตรเนี่ยคือเห็นเลยว่าเป็นคนสวยมากหน้าขาวผิวขาวใส่ผ้าถุงสีดำ
ลูก
ใช่ลูกเพิ่นน่ะลูกสาวสองคนน่ะ
ค่ะ
โอ้ขนหัวติดลูกบ่ทันเซาบัดนี้ เพิ่นน่ะยืนยิ้ม แต่ว่าหน้าตาน่ะสวย แต่บ่เห็นเว้ยบ่เห็นแบบว่าเป็นหน้าไผแต่ว่าเป็นสวยสวยทั้งสองคนแล้วก็ย่างหัวฟาดหัวแฟงมาแล้วก็เฮ็ดกับปากจูปากจูช่วยด้วยช่วยด้วยเพิ่นว่าหนูน่ะ ได้ไม้ก็ไปเคาะสังกะสีเก่าน่ะ
เขาให้หยัง
เคาะ ไล่เลาไป ไปอย่ามาไปอย่ามาโอ้ยขนหัว
โอ้เหรอ
ไปอย่ามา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 ใกล้
คือในฝันนี่กลัวไหม
อย่ามาใกล้ ย้าน
โอ้ค่ะ
ย้านคัก
ในฝันยากค่ะ
แฟอันหนูก็เคาะนำไม้เคาะนำทุกอย่างที่เพื่อที่สิให้เลาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ย่างค่อยย่างเข้ามาหาหนู แล้วก็ย่างแบบว่าขาเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะจั่งซี้มาหาหนู บัด
อืม
โอ๊ย
ค่ะ
จนแฟนแบบปลุกปลุกจนเมื่อย คือหนูคิดว่า ใครหรือที่อยากมาช่วย อยากให้เราช่วยจั่งซี้นะที่ว่านั่นน่ะ
อืม
เรือนเลาก็บ่ได้หลังใหญ่เดะเรือนเลาก็หลัง
คือกระท่อมนี่บ่
แม่น
คือกระท่อมสมัยเก่าคือในหนังนี่บ่ติก
เหมือน แม่นแม่นคือในหนังนั่นล่ะ แล้วมันก็เป็นกระท่อมกระท่อมยกสูงเนาะ
บ่แม่นคือในหนังเรื่องนาคีบ่ <laughs>
ฮะ เพิ่นก็ใส่เพิ่นก็เสื้อ
แต่ว่าคือใส่เสื้อสีดำนะ
แม่นใส่เสื้อสีดำ
แสดง
เพิ่นเป็นงูสีดำ
หรือว่ามีความทุกข์บ่ใส่เสื้อสีดำนี่
ก็บ่รู้เดะ
เพราะว่าให้ซอยซอยหยังบัดนี่
จักช่วยหยังอ้ายเลาปลุกก่อน
ฮะ
อ้ายเลาปลุกก่อนแฟนน่ะปลุกก่อน
อ๋อแสดงยังบ่รู้เลยว่าให้ช่วยอะไรแต่ติ๊กตื่นก่อนเหรอ
ใช่ยังไม่รู้ แม่นเลาปลุกเพราะว่าติ๊กไหลแรงไหลจนย่าตื่น
แรกๆนะคุณแม่มาก่อนใช่ไหมบอกให้มาช่วยนี่
ใช่
แล้วก็ลูกอีก
บ่ลูกน่ะก็ยืนยิ้มยืนยิ้มยืนยิ้มอยู่เทิงซานเรือนนั่นล่ะ
ค่ะ อ๋อมีแต่แม่มันมาบอก
มีแต่แม่มา
แต่ว่าลูกหันยืนยิ้ม โอ้ยขนลุกเว้ยขนลุกได้เมื่อกี้
แม่น เพราะว่า
ลุกอีหลีแม่
ติ๊กก็
อ่า
บ่เข้าใจดอก เพราะว่าวันนั้นน่ะไปเอาจอมปลวกเนาะไปเอาเลขจอมปลวกติ๊กก็บ่รู้ดอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากให้ช่วยหยังติ๊กก็ไม่รู้นะแต่ว่า
อื ม
ในความคิดน่ะในความคิดน่ะคือติ๊กคิดว่าช่วยเฮ็ดบุญให้บ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะให้เฮ็ดบุญช่วยให้เฮ็ดบุญหาบ่ซั้นเดะติ๊กว่าติ๊กก็
มัน คำว่าให้ซอยก็จักให้ซอยจั่งใดเนาะ
แม่นติ๊กก็บ่รู้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ฝันเดะแล้วบัดนี้ติ๊กก็มีแต่ทักตื่นยามมื้อเช้ามาติ๊กก็ทักไปหาอั่นพ่อเฮง
ค่ะ
ว่าเอาเด้อฝันเป็นตาย้านคักติ๊กว่าซี้
อันฝันนี่ตื่นมายังย้านอยู่แม่นบ่
แม่นยังย้านเว้า
อื
คือมัน
ม
ติดตาเลยเดะแต่ว่าตาหน้าเลาบ่เห็นเดะเพราะว่าติ๊กเห็นแต่ปากเลา
เห็นแต่ปาก
หน้ายายนั่นบ่เห็น
ที่ว่าเพิ่นแปลงร่างกับยายแม่นบ่
แม่นเป็นผู้หญิงเลยเป็นผู้หญิงอั่นเฮ็ดผมจั่งซี้
แปลงร่างเพิ่นแปลงตอนใดวะ
เพิ่นวืบเลยเดะเพิ่นวืบเลยเพิ่นเลื้อยมาแล้วเพิ่นก็วืบขึ้นมาเลย
เป็นคนเลยแม่นบ่ที่แรกเลื่อยมาก่อน
แม่น
เลื่อยมาแล้วก็แปลงเป็นยายแม่นบ่
แม่น
ใส่
เกิบ
ที่แรกก็เห็น
ชุดสีดำ
บ่ใส่เดะ
เป็นงูก่อน
เกิบบ่ใส่
เกิบบ่ใส่
แม่นบ่ เลาบ่ได้ใส่เกิบเดะ เลาก็ย่างหยองมาคือจั่งเราสิเหยียบหนามนี่ หยองมาหาติ๊กน่ะ
แต่ว่าใส่เสื้อสีดำ
ผ้าถุง ผ้าถุงบ่ได้เบี่ยงคือเราเดะ เป็นผ้าถุงคือแบบว่าพับพับพับเป็นคือจั่งสิเป็นโจงกระเบนพับพับพับจั่งซั้น
อ๋อคล้ายๆกับเขาแต่งชุดไทยแหละไอ้ข้างหน้านี่เขาพับไปพับมาเหมือนชุดไทยที่เขาใส่กันนะ
แม่ นแม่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 น จ้ะแต่ว่าหั้งใส่
ค่ะ
เสื้ออันใส่เสื้อมาฮ่อม
ใส่เสื้อมาห่อม
อัน ติดทางหน้านี่ล่ะแต่ว่าก็แขนยาว
ค่ะ อืม
เลาก็ย่างมาเลาก็สั่นหัวสั่นหัวแล้วก็เฮ็ดปาก
อื ม
อันบุบเข้าไปแล้วก็เป็นปากจู๋เฮ็ดคือจั่งปากงูนี่
อืมค่ะ
น้อมมาแล้ว
ค่ะ
ยังติดตายังอันนี้
แต่ว่าลูกนี่ยืนเบิ่งมันบ่
แม่นยืนเบิ่งแล้วก็ยิ้ม
ลูกเพิ่นนี่ยืนเบิ่ง
เหมือน
แม่นี่ผู้หญิงแล้วก็มีลูกเป็น
ผู้หญิงสองใช่
ผู้หญิงสอง
เป็นลูกสาวสองคน
แม่น
ครับ
สาวสอง
แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ความฝันแปลว่าจั่งใดน้อบาดนี้
เขาก็บอกว่า ความฝันนี่คือเป็นความฝันที่แบบว่าจะมี ผู้เฒ่าผู้แก่มาช่วยแบบว่าช่วยหนุนช่วยหยังจั่งซี้น่ะแหมค่ะ
อุปถัมภ์ค้ำชู
แม่นอุปถัมภ์ค้ำชูแม่นค่ะ
จั่งซี้บ่ หมายความว่าคือมีคนตีความฝันให้ติ๊กบ่
คือ อา พี่ก็เข้าไปดูใน
อ๋อไปดูในตำรา
ใช่
ว่าจั่งไหนเนี่ยตำรา
จะมีคนผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตมีคนที่มีผู้สูงอายุจะมาช่วย เหลืออยู่ตลอดจั่ง
หนุนบารมี
อ๋อ
ซี้แหมจะไม่
คือจะมีดวงอุปถัมภ์ใช่ไหม
ใช่ๆๆจะไม่แบบว่าเหมือน
ขัดสน
ใช่ใช่ค่ะจะไม่ขัดสนประมาณนี้
คือ ถือว่าเป็นดวงดีใช่ไหมคือคุณจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชู
ใช่ อืม เพราะว่า
อ๋อ
หรือเพราะว่าติ๊กก็ทำบุญตลอดเนาะ ติ๊กก็ทำบุญตลอดเมื่อวานซืนนี่เขาเจ้ามา
เจ้า ค่ะ
เขาเจ้าสิเจาะน้ำบาดาลอยู่วัด ภูสุขติ๊กก็เอาเงินแฟนคลับส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อ๋อไปช่วย
ไปช่วย
เอานะคะท่านผู้ชมสายบุญนะคะเพราะว่า
สายบุญ
ไฟนะคะน้องติ๊กก็เซียนติ๊กนะคะก็ได้ ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเป็นสะพานบุญอันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็
น้ำไหลไฟมาเนาะ
แฟน ค่ะแฟนช่องก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญเนาะ
ใช่ๆเงิน
แล้วงวดที่แล้วนะไอตัวเลขแนวทางของเซียนติ๊กก็เข้านะคะท่านผู้ชมก็คือทั้งบนและล่างเนาะแล้วงวดนี้ก็จะขอแนวทาง
งวดนี้ งวดนี้
ความฝันกับ
จ้ะความฝันนี่งวดนี้ความฝันคือ
นี่แหละ ขอความฝันค่ะ
ที่เข้าไปดูในตำรานี่มันจะมี
ค่ะ
เลขนำโชคนี่มันจะเป็น0 3 6 8 9
0 3 6 8 9
0 3 6 8 9
ใช่คือเลขนำโชคมันจะเป็น0 3 6 8 9
ค่ะ
แล้วก็เลขมงคลนะส่วนมากฝันที่จะเข้าเลขมงคลนะ
อือฮึ
เลขมงคลมันจะเป็น36 87
แสดงว่าจับคู่มาเนี่ยมัน จับคู่บ่ครับ
คือติ๊กจำมาเลย ติ๊กจำมาเลย เพราะว่าติ๊กเพราะว่าติ๊กซื้อ
Memory ติ๊กดี เพราะฉะนั้น
แล้วก็ เลขสามตัวมันจะเป็น088
0
088
ใช่
088
3ตัวนะคะท่านผู้ชม 088
มีแค่นี้ มันจะเป็น
2 ตัวเด้
ใช่เลขสองตัวก็จะเป็น36กับ87
36กับ 87
3687
ใช่ แล้วก็เลขสามตัวมันเป็น088
088
ใช่
36 87อันนี้ตีมาจากความฝันเลยบ่
ใช่ คือทำนายฝันเลย
อ๋อตามคำทำนายฝันไอ้ตัวเลขมันตรงกันไหมหรือเรามาตีใหม่เนี่ย
ใช่
เป็นตำรา
เรามาจับ
ก็อยู่
เลยบ่ครับ
คู่เอา
ในตำราเลย
อยู่ในตำราเลย
เป็นตัวเลขนี้เลยบ่
ใช่
อ๋อนะคะท่าน
เพราะว่าฝัน
ใน
ผู้ชม
อย่างนี้แปลออกมาจังซี่เลยบ่ครับ
ตำราเลย ใช่
อ๋อ
มันแปลออกมาแบบนี้แล้วก็ติ๊กก็ซื้อแล้ว
อ๋องวดนี้เอาเลยจัดเลยเหรอ
ใช่ ติ๊กก็ซื้อแล้ว88 880มันไม่มี 088ไง
880
ติ๊กก็เลยได้880เออ มันมีอยู่ตัวหนึ่งติ๊กได้2088
880
2088
2088
ใช่
อ๋อ <laughs> ไกลๆก็คือกันนะท่านผู้ชมกลับไปกลับมา
ได้มา เออนั่นแหละคือมันกลับไปกลับมา แล้วติ๊กก็ซื้อ
ค่ะ
ติ๊กซื้อซ้ำนี่แหละ
ปกติบ่ซื้อเด้งวดนี้ซื้อนะ
<laughs> ติ๊กซื้อ เอาซื้อสี่ใบ
มั่นใจ บ่
สี่ใบ
ค่ะ
สี่ใบห้าใบ
เหรอมั่นใจตัวเลขนะนี่แสดงว่าความฝันเหมือนโดนเลยใช่ไหม
แม่นเพราะว่า หนึ่งมันเข้าสูตรเราใช่ไหม
ค่ะ
มันเข้าเลขสูตร สูตรที่หนึ่งเอ้ยสูตรใหม่
อ๋อค่ะ
มันเข้าสูตรใหม่
ค่ะ
มันเข้าสูตรใหม่
เอาสูตรมาเบิ่งอีกย้ำจังหน่อยแน่เอาสูตรมาโชว์จังหน่อยแน่ติ๊ก
เพราะว่า
เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมเอาสูตรมาย้ำอีกจังหน่อยแน่
เดี๋ยวเซียนติ๊กเป็นว่าความฝันตรงกับเลขสูตรนะครับท่านผู้ชมก็ดูเลขสูตรของเซียนติ๊กไปนำนะครับ ประกอบกันเพื่อ มันตรงกับใจท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมรอเบิ่งซะก่อนนะคะ ว่าไอ้ตัวเลขสูตรกับความฝันนี่มันคือกันบ่นะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังไปเอาอยู่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
เพราะว่าเซียนติ๊กเขาชอบ
ติดตามตัวเลขของเซียนติ๊กนะคะสำหรับท่านใดที่โชคดีก็อย่าลืมร่วมทำบุญนะคะเพราะว่า เซียนติ๊กก็จะเป็นสายบุญน่าจะไปแต่ละวัดแต่ละวัดแล้วแต่ว่าเซียนติ๊กจะทำบุญที่ไหนนะคะเดี๋ยวอย่าลืม
ไปครับตรงแสดง
อันนี้
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะคะ
สูตรเก่าเนาะ
สูตรเก่า
สูตรเก่า สูตรเก่า
ถ่ายให้ดูอีกรอบนึง
ถ้าสูตรเก่าติ๊ก สูตรเก่าติ๊กซื้อตัวนี้
ครับ
601แล้วก็1
601
แล้วก็106
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้คือสูตรเก่านะ
เป็นสูตรเก่าค่ะท่านผู้ชม
ใช่ใช่อันนี้คือสูตรเก่านะ
ค่ะ
อันนี้คือสูตรใหม่ได้ป่ะนี่ อันนี้คือสูตรใหม่
อ๋อมาตรงกับสูตรใหม่เนาะครับ
ใช่
เลข
สูตร
เพราะว่า
88 นะครับ
ใหม่โอ
พี่ตังจำได้ไหมก่อนที่หนูจะฝันใช่ไหมหนูก็ยังมาเน้น88ใช่ไหม
้ ว่า ใช่ค่ะ
ครับ
หนูเน้น88ก่อนที่จะฝันก่อนที่พี่ตังจะไปอะไรนะ
ค่ะ
อุดรเหรอ
จอมปลวกใช่ไหม
จอมปลวกใช่ที่
อ๋อ
ก่อนที่จะไปถ่ายจอมปลวกใช่ไหม
วันนั้นที่เรามาถ่ายใช่ ก่อนที่เราจะมาแล้วก็80
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ค่ะโอ้80 88
ที่หนูเน้นอ่ะเออที่หนูเน้นที่
อืมค่ะ
คุยกัน
แต่ว่า80กับตรงๆกับหลายคนอยู่เลยครับ80 เลข80นะ
แม่
อันนี้นะคะ
เพิ่นให้แนวทางมาหลายคนอยู่ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะ เพราะว่า
80 88นะครับ
ตัวเลขมันก็
80 88
ตรงกับความฝันเนาะ88เนาะติ๊กเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าความฝันนี่เน้น88ป่ะครับ
แล้วก็
สามตัวนี่ความตัวเลข
นี่คือฝันอันนี้แล้วทีนี้ที่คือฝันนะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะอันนี้นะสำหรับท่านใดที่ถามหาเบอร์โทรนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเบอร์โทรของเซียนติ๊กนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากสั่งของนะคะหรือว่าอยากร่วมทำบุญนะคะ
มันตรงกับเลขสูตร
ไหนคะอันนี้
อันนี้คือฝัน นี่คือฝันเลยนี่ฝันงูแปลงกายเป็นผู้หญิงแก่
งูแปลงกายเป็นผู้หญิงแก่นะคะตามความฝันที่เซียนติ๊กฝันนะคะ
นี่เลย
แปลงตัวเลขออกมาแล้วนะคะก็จะมีตัวเลขเด่นนำโชค03689 03689เลขมงคล3687แล้วก็088โอ้80กระตุงเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าเอา2ตัว80ก็ได้88ก็ได้เนาะมันก็เข่าเนาะติ๊กเนาะ
แมนอ๋อ
นี่ดูมาจากตำราเลยบ่ครับ
แมนค่ะ
ตำรานี้เขาตีแบบนี้มาเลยเนาะ
มาเลยแต่คือตีมาแบบนี้เลย
เท่าที่ดูตำราที่เขาแปลมานี่เซียนติ๊กว่าตัวเลขมันเป๊ะไหม
มันเป๊ะนะ
ส่วนมาก
เพราะว่าติ๊กดูตำรานี้ตลอดถ้าฝันนะงวดที่แล้วที่ว่าเป็นงูสองสีมันก็38 38ตรงๆเลย
ค่ะ อืมเนาะ
เพราะว่า38มันจะเข้าเลขมงคลนะ
ค่ะโอ้ค่ะ
ไอ้เลขนำโชคนี่มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมาเข้าเลขมงคลนะจะบอกให้
ค่ะอืม
ครับ
โอ้นารุ่นอยู่ตัวเลขงามอยู่ นะคะ
และบัดนี้พี่ตังหนูจะพูดให้ฟังว่า
ว่า
หลังจากที่ซื้อเลขพวกนี้แล้วเนาะเลขตัวนี้แล้วนี่ติ๊กซื้อตัวนี้นี่ แล้ว
ค่ะ
ติ๊กฝันว่าติ๊กได้กินเลี้ยง
มีงานเลี้ยงนะครับ
หลังจากที่
ซื้อแล้ว
เสี่ยงโชคลาภมาแล้ว 4 ใบ
ใช่ 4 ใบแล้วติ๊กก็ฝันว่าติ๊กได้กินเลี้ยง
ได้ โอ้ยแสดงว่าโชคดีเด้องานนี่
กินเลี้ยง
หลับเละเลย
กินเลี้ยง กินเลี้ยงแล้วยังบ่คักเด้พี่ตังผีบ้าจักมาแตะทางใดยิงปืนกาดเลยลูกวานเลยเลือดเต็มระนาวเลย
จะได้ปะเนี่ย เหรอ โอ
ในความฝันเหรอครั้บ
ในความฝันน่ะ
ครับ
ยิงปืนใส่
แม่น
ถึงเข้าบ่
ใช่
ก็ถือกลูกถือกเต้าถือกเฮ้าเสียดหน้าเสียดหลังไปถือก้
โอ ยิงปืนถึกเลย
แม่น
โอ
ห่วยคันบ่ถูกเลขก็จักสิถูกหยังแล้วจักสิโชคหยังแล้วมั้ง
้ ยิงปืนถึกนี่แสดงว่าเลขสิเข้าแล้วก็ฝันว่าได้กินพร้อม
แม่นได้กินงานเลี้ยงเลยเด้พี่ตังกิน
เออเป็นงานบุญเลย
จัดงานเลี้ยง
แบบงานเลี้ยงติ
เนาะครับเนาะ
จักบ่รู้ล่ะว่ามันงานเลี้ยงหยัง
อืม นะคะ
แต่ว่าติ๊กก็เข้าไปเบิ่งตำราอีกคือเก่าเด้เพราะว่าเสี่ยงโชคแล้วติ๊กก็ไปดูตำราอีกเหมือนเดิมเด้พี่ตังไม่ใช่ว่าติ๊กจะได้กินเลี้ยงแล้วติ๊กก็เฉยๆเด้
ค่ะ ค่ะ ว่ายังไงล่ะทีนี้กินเลี้ยงมาแล้วเข้าไปดูตำราว่ายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะท่านผู้ชม
ติ๊กก็ไม่ได้ ครับ เลข
เลขที่ออก ท่านผู้ชมคะมี8008คือเก่าตัวนี้8มานะเนี่ย
8มา
เหรอ
ติ๊กก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามัน
กินเลี้ยง 36มันมาเหมือนเดิมมันเนี่ย
ใช่
เนาะ
อันนี้เป็นความฝันรอบสองเลยนะครับ
แม่นติ๊กเสี่ยงโชคมาแล้วแม่นบ่ติ๊กก็ไปติ๊กเสี่ยงโชคมาแล้วแล้วติ๊กก็
เป็นความฝันรอบสองนะครับ ครับ
มันเหมือนกับว่า
ก็ได้มา
มันดลใจอะไรสักอย่างเหมือนโดนบันดาลสักอย่างนี่แหละพี่ตังติ๊กก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือ
ค่ะ ค่ะ เนาะ
ติ๊กสิถูกหวยหรือติ๊กสิค้าขายดีบ่หรือติ๊กสิหรือสิมีผู้ใหญ่มาอุ้มชูบ่หรือจั่งใดติ๊กก็บ่รู้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้ก็คือ เราก็ให้แนวทางเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางแม่น
ถือว่าแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟัง
แม่นแม่นแม่นถ้า
แบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางแล้วก็ แบ่งปันแนวทางที่ตีฝันออกมาแล้วเป็นตัวเลขตัวนี้
นี่ก็เป็นความฝันรอบสองครับท่านผู้ชม ในเด็กเด่นเด็กนำโชค
ท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะคะท่านผู้ชม
0818นะครับ
เลขตัวเลขมันไม่เยอะนะพี่ตัง
ค่ะ
มันมีแต่เลข8นะ สังเกตดูนะมันจะเป็น8ทั้งหมดเลย
สรุปแล้วคือ8มาเนาะ
ใช่8มา
ใช่ไหม
8กับ0มาแน่นอน
งวดนี้ฟันธง8กับ0มาเนาะ
ใช่
ในความรู้สึก
ใช่
นะคะ8กับ0นะคะท่านผู้ชมสำหรับเซียนติ๊กมั่นใจนะคะอันนี้
เลขมงคลมี85นะครับ
แต่ว่า
85 36 10 601และ 208
แต่ว่าก็อย่าเสียติ๊กหลายเด้อหาเที่ยบ่เข้า
ค่ะโอ้เว้าสู่ฟังเนาะ
เลขมงคลนะครับเลขมงคล 85 36
แม่นเว้าสู่ฟัง
คืออันนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะก็
10 601และ
ฝากท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางเลือกเท่านั้น
028นะครับ
ใช่แนวทางเลือก
โปรดใช้วิจารณญาณเราเป็นสื่อนำเสนอก็แค่เป็นแนวทางท่านผู้ชมต้องพิจารณาเอาเอง
แม่นค่ะ
เนาะ
ใช้ดุลพินิจของเรานี่ล่ะสิเชื่อมันดีบ่อีนางผู้นี้ เนาะ
ค่ะค่ะถือพี่จะว่ากันได้เนาะเฮามาคุยกันแต่ว่าเฮาหัก
แม่น อย่าสิว่าโอ๊ยมันคือฝันหลายคือเลขหลายเราฝันในเรื่องราวแบบนี้เราก็อยากดูว่ามันเลขมันนำโชคเลขมันมงคลมันคือตัวไหนอยากให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้นะ
ผ่านโซเชียลให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟัง ค่ะ มาหรือไม่มาอันนี้เราก็ไม่ได้รู้อนาคตเนาะ
ใช่ ใช่ พี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มาแน่ๆล่ะ อันนี้ มาแน่ๆใช่มาแน่ๆ
ในความรู้สึกส่วนตัวนะคะท่านผู้ชมเซียนติ๊กมั่นใจว่า8มาแน่ๆ8กับ0มาแน่ๆนะคะ ใช่ไหม
ใช่8กับ 0
โอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเซียนติ๊กนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคนโชคดีนะคะ
ขอบคุณ มากๆนะครับ
ใครที่โชคดีให้แคปหน้าจอไว้ร่วมทำบุญกับเซียนติ๊ก แล้วก็ผ่านทาง เจ๊ตังหรือว่าเซียนติ๊กก็จะ ไปทำบุญด้วยกันเนาะติ๊กเนาะ
ทำบุญด้วยกันติ๊กมีหลายที่มีหลายโครงการ
ค่ะ
วันนี้ติ๊กก็ได้โอนตังไปให้คือเงินส่วนตัวนะโอนตังให้ทุนการศึกษาเด็ก
ค่ะ
3 คนคนละ 300 บาท
ค่ะ สาธุเด้อสาธุนำ
ให้ทุนการศึกษาเขาคือเด็กเรียนดีแต่ยากจน
ค่ะ ค่ะ
จ้ะติ๊กก็โอนให้เขาเพราะว่า
ค่ะ
จะเป็นโรงเรียนนี้ประจำ
ค่ะ
โรงเรียนนี้ที่ติ๊กจะช่วยเขาช่วยเหลือเขาประจำ
ค่ะ
แต่ก็ใครอยากจะร่วมด้วยก็ไม่ว่ากันเนาะก็โทรมาหาใช่
ถ้าใครสายบุญก็ทักทายมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ถ้างั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะติ๊กเนาะ เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะมาเล่าสู่ฟังเหมือนเดิมนะคะ
แม่นค่ะเล่าสู่กันฟัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ